ก็ออกมาให้กันไปเลยนะครับรวมถึงจะขอลายเซ็นอะไรยังไงก็นะฮะตามจับคุยนะครับจัดให้เต็มที่นะครับแล้ววันนี้จะได้ถ่ายคู่กับสองท่านนี้ใส่ชุดฮันบกของเกาหลีด้วยนะครับซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะเจอกันได้ง่ายๆนะฮะน่ารักมากๆเลยครับ ครับผมนะฮะและในโอกาสต่อไปนี้นะครับขอเชิญมอบกระเช้านะครับขอเชิญผู้บริหารจากทางแพรรี่นะฮะ Marketing นะครับมอบกระเช้านะครับให้กับได้ครับได้เลยครับมอบกระเช้าให้กับทั้ง3ท่านด้วยนะครับ
네, 다음 순서는 페리 마케팅사의 대리님께서 특정 게스트 세 분께 선물을 전달하시겠습니다.
เดี๋ยวถือให้ก่อนครับ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบและชื่นชมนะฮะใน เชฟของเรานะครับเชฟเอเชียครับสามารถไปได้เลยนะครับที่ ห้องอาหารนามูนะครับที่ W Retreat เกาะสมุยนะครับไปเจอที่นั่นนะครับแล้วก็ไปรับประทานอาหารฝีมือของคุณ SK ได้เลยเต็มที่ครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญนะครับ มอบให้กับคุณเต้ยครับคุณเต้ยพงศกรครับเชิญครับ น้องมิวประกบเข้ามานิดนึงครับขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับแล้ววันนี้ขอบคุณมากๆจริงนะครับกับ Taste of Korea 2013 ขอบพระคุณครับขอบคุณผู้บริหารเราทุกๆท่านนะฮะขอบคุณเชฟ SK ด้วยขอบคุณน้องเต้ยแล้วก็น้องมิวด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งไปนะเราต้องอยู่ด้วยกันเพราะต่อจากนี้จะมี meet and greet เอาไหมไม่ เชิญเลยครับ เดี๋ยวเราจะมีการให้น้องๆได้ถ่ายภาพกันบนเวทีนี้เลยถูกไหมฮะ ถูกต้องนะครับ10ท่านนะครับมาหาทีมงานได้เลยนะครับที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้นะครับตั้งแต่ตอนแรกนะครับเพราะว่าได้มีการช้อปปิ้งนะครบ500 บาทขึ้นไปเนี่ยนะครับก็มาลงทะเบียนตั้งแต่เริ่มต้นงานแล้วนะครับ10ท่านจะได้ถ่ายรูปคู่เลยกับน้องเต้ยแล้วก็น้องมิวนะครับทีมงานเราจะมีการถ่ายโพลารอยด์ไว้ให้นะครับแล้วก็ขอลายเซ็นไว้เต็มที่วันนี้ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาในงานวันนี้ครับขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติจากสถานทูตเกาหลีนะครับเชฟ SK ครับจาก W Retreat เกาะสมุยนะครับแล้วก็ตัวแทนจากบริษัทชั้นนำต่างๆที่ร่วมรายการกับพวกเรานะครับทำให้เกิดงานในวันนี้เกิดขึ้นมา อย่าลืมนะครับวันนี้ถึง 27 สิงหาคมเท่านั้นนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยนะครับผลิตภัณฑ์สินค้าเกาหลีกว่า 1,000 รายการครับรอคุณอยู่นะครับโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมายเอาละครับตอนนี้ถึงเรียกกี้แล้วนะฮะเชิญเลยครับ ชูสองนิ้วเลยเหรอขึ้นมาทันทีจะกอดจะควงแน่นะครับยกเว้นห้ามกัดหูอย่างเดียวนะฮะห้ามกัดเท่านั้นเองนะครับ เชิญเลยครับ สวยๆนะฮะเต็มที่กันไปเลยนะครับ นี่มีโพลารอยด์มอบให้ด้วยนะฮะพิเศษเลยครับขอบคุณมากๆเลยจ้ะ
ได้ครับ
อย่างไรโอเคโอเคนะไอแผ่นสีชมพูนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรียบร้อยนะครับ ชึบขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับท่านแรกนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณมากที่ร่วมช้อปปิ้งกับเรานะครับแล้วก็เป็นแฟนคลับของน้องๆด้วยครับ นี่โอ้โหสีชมพูเหมาะกับพี่มากเลยครับผมสวยงามยิ้มเลยครับพี่มานี้ยิ้มสวยๆหล่อๆเลยครับแชะครับปึ๊บโพลารอยด์ของเราเรียบร้อยนะครับมีกล้องส่วนตัวไหมครับคุณพี่ มีกล้องส่วนตัวไหมฮะสามารถแชร์ภาพได้นะ โอเคนะครับเรียบร้อยขอบพระคุณมากๆครับน่ารักมากๆต่อไปนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับ เปิดปั๊บสวยงามเลยนะครับเลิกเรียนแล้วเหรอจ๊ะโดดเรียนมาใช่ไหม
เรียนมา
โรงเรียนอะไรสารวัตรนักเรียนจับเลยกม ย่อมาจากอะไรครับ
กม
อะไรนะ ดอนเมืองทหารอากาศบำรุงนะฮะโอ้โหน่ารักมาก
จากดอนเมืองเลยครับ
อยู่ดอนเมืองวันนี้มาถึงนี่เลยขอบคุณมากแฟนตัวจริงเลยครับมาไหนทุกทีแล้วถ่ายภาพเก็บไว้ที่ระลึกก่อนครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขอบคุณมากเลยครับส่งต่อพักให้กับเพื่อนเลยนะฮะเรียบร้อยครับผม มาที่เดียวกันเลยเดี๋ยวโดนพร้อมๆกันเลยวันนี้ <laughs> นี่โอ้ใส่ฟันเหล็กที่กูน่ารักอาโนเนะจับว้าว <laughs> ยิ้มสวยๆนะครับกล้องส่วนตัวส่วนตัวได้นิดนึงฮะเชิญเลยครับแหมวันนี้เป็นลูกค้าของเราแล้วยังน่ารักใจดีนะครับเป็นแฟนคลับของน้องๆทั้งสองคนด้วย <laughs> มาเลยครับเชิญเลยครับ นี่อีกหนึ่งสาวน้อยที่น่ารักมากๆนะครับแฟนคลับของทั้งคู่นะครับขอบคุณมากมีกล้องส่วนตัวไหมถ่ายนิดนึงนิดนึง ขอบคุณมากครับแหมวันนี้น้องนิวยิ้มแย้มแจ่มใส
ใช่แล้ววันนี้มาแทน
นี่วันนี้มีภาพมาด้วยนะฮะ สวยงามมากน่ารักมากๆนะครับเป็นของที่ระลึกมาให้นะครับมีกล้องส่วนตัวอะไรถ่ายได้เลยนะครับ นี่โอ้โหยิ้มสวยด้วยยิ้มสวยทั้งสามคนเลยนะครับวันนี้ โอเคเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับขอบพระคุณมากๆเลยครับอีกหนึ่งท่านที่น่ารักมากครับเชิญครับ นี่หนึ่งสาวน้อยมาในชุดเบสบอลนี่ กระเป๋ารูปหัวใจด้วยวันนี้แต่งตัว match มากโอ้โหรู้ว่าถ่ายรูปปุ๊บแต่งตัวสัก match เลย มีกล้องส่วนตัวไหมฮะเชิญเลยครับสวยๆเลยครับ ขอบคุณค่ะเชิญเลยครับ มาเลยครับอันนี้ พูดตรงๆว่าเสื้อผ้าคือดีไซน์ใช่ไหมฮะไม่ได้เลอะนะครับโอเค เป็นดีไซน์เก๋ๆนะฮะ นี่ ยิ้มสวยๆนะยิ้มสวยๆนะ ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับรับรูปโพลารอยด์เราไปด้วยนะจ๊ะวัยรุ่นวัยรุ่นรับรูปด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ เชิญเลยครับต่อไปอีกหนึ่งท่านนะครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ นี ยิ้มสวยน่ารักด้วยน่ารักด้วย นะฮะ นี่ น้องส่วนตัวไหมครับโอเค ยิ้มสวยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ รับโปรจากเราด้วยครับขอบคุณมากนะครับต่อมาเลยนะฮะมาแล้วครับอีกหนึ่งท่านครับเชิญเลยครับ รับภาพของเราต่อด้วยครับ ยิ้มสวยๆนะจ๊ะขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาเป็นลูกค้าของเรานะครับ ผลิตภัณฑ์ด้านอาหารของเรานะครับโดยเฉพาะเรื่องของสินค้าชั้นนำจากเกาหลีนะครับมีมากมายจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบอาหารขนมขบเคี้ยวนะครับเยอะแยะเลย นะครับมากันได้นะครับเป็นประจำทุกๆวันเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์แห่งนี้ Tops Market ครับ ทุกสาขาใกล้บ้านท่าน เชิญครับ มีถ่ายภาพเพิ่มเติมไหมฮะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโปรอยเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยภาพกล้องส่วนตัวเรียบร้อยนะครับ อะไรนะ อ๋อเพื่อหลับตาได้ครับได้ครับผมอีกภาพหนึ่งภาพหนึ่งแชะนี่ โอเคขอบคุณมากเลยนะฮะเรียบร้อยนะครับสำหรับ10ท่านนะครับขอบคุณจริงๆเลยนะครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นทีมคณะผู้บริหารของเรานะครับขึ้นร่วมถ่ายภาพกับน้องมิวและน้องเต้ยอีกหนึ่งครั้งนะครับขอเชิญเลยครับ ได้ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่มาในงานวันนี้นะครับผมเดี่ยวสุริยนต์เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดูแลทุกท่านครับขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านเลยนะครับอีกหนึ่งอย่างที่อยากฝากไว้นะครับเน้นย้ำเรื่องงานสักเล็กน้อยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 27 สิงหาคมนะครับ Central Food Hall ครับแล้วก็ Tops Market ของเรานะครับมีงาน Taste of Korea 2013 ครับเปิดร้านเยอะแยะเลยนะครับรับประทานอาหารชิมอาหารกันได้นะครับแล้วก็จะมีการสาธิตวิธีการทำอาหารเกาหลีด้วยนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยครับก็ชื่นชอบเมนูไหนก็สอบถามเมนูรายละเอียดได้นะครับแล้วก็วัตถุดิบจัดให้ที่นี่เลยนะครับ Tops Market แล้วก็ Central Food Hall ทุกสาขาใกล้บ้านท่านนะครับวันนี้ผมจะขออนุญาตจากไปด้วยภาพบรรยากาศที่แบบว่าชื่นมื่นแบบนี้นะครับทุกคนมีรอยยิ้มเพลิดเพลินกับการรับประทานอาหารนะครับแล้วก็น้องเต้ยน้องมิวนะครับก็จะไปให้สัมภาษณ์นะครับพูดคุยถ่ายภาพกันที่backdrop ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนน้องสัมภาษณ์เอา น้องแฟนคลับรอแป๊บนึงนะคะ ขอพี่นักข่าวเขาสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ขอน้องแฟนคลับลงไปข้างล่างแป๊บนึงนะ ตรงนั้นนิดนึงจ้ะ
เอาพิเศษด้วยป่ะ
จอยก่อนเดี๋ยวมันร้อน
หนึ่งสองกล้องนี้ครับได้หนึ่งสองสาม ไอ้ลูกไอ้ลูก หนึ่งสองสาม
โอ้โห นางฟินมากเลยอ่ะนะ ทำไม ขยับมาก พี่แอนน่าถ่ายอย่างนี้เอากลับมา
ใช่ครับ
เซ็นข้างหลัง
เซ็นเลยเหรอครับ
นี่ทำไมต้องมีย่อมาจากอะไร
รู้แล้วกี่คน
โต๊ะเต็มที่นะคะ
นี่อะไรนะ
ไม่ต้องย่อเลยค่ะ ไม่ต้องย่อ
ได้ครับ
ได้เร็วเลยนะคะ
ครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึง กล้องไหนกล้องนี้ มา
ต่างประเทศ โอเคนะคะ
คือเราหน้าเหี้ยมาก คือตัวเราอะหน้าเหี้ยมาก เหี้ยมากเลย เต้ยน่ารัก
ไปแล้ว